สวัสดีครับ Dcar on YouTube ครับ วันนี้ทีมงาน Dcar ครับ อยู่ที่ Toyota Alive ถนนบางนาตราดครับ เพราะวันนี้เราได้นัดหมายมาเพื่อทำการแลกสัมผัสกับ Toyota Corolla Cross รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ นะครับ Toyota เปิดตัวเจ้า เอ่อ Toyota Corolla Cross มาในรูปแบบรถอเนกประสงค์สมรรถนะสูงหรือ Compact เอส ยู วี นะครับ ให้เราได้ใช้งานในรูปแบบของรถที่เป็น เอช อี วี ก็คือรถที่เป็น Hybrid นะครับ แน่นอนครับ ตัวเลข Consumption นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรตาม Eco Sticker นะครับ และนั่นก็คือตัวความ เอ่อ intro คร่าวๆกับเจ้าตัว Toyota Corolla Cross คันนี้ครับ วันนี้นะครับทีมงาน Dcar มาชมโฉมเจ้า Minor Change เจ้า Toyota Corolla Cross คันนี้กันใหม่นะครับ โดยวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้แลกสัมผัสอยู่ สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross ตัวที่เป็น เอช อี วี Premium นะครับ และ Toyota Corolla Cross ตัว Premium Luxury นะครับ โดยตัวแรกที่เราจะดูกันนะครับ ก็คือ เอช อี วี Premium ครับ เรามาดูกันว่าเจ้า เอช อี วี Premium คันนี้นะครับ มีอะไรที่ปรับปรุงใหม่และน่าสนใจบ้างตามมาดูครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเขาที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ว่าด้านหน้าเนี่ยมีการปรับปรุงรูปแบบหรือรูปโฉมของรถอย่างไรบ้างนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ดีไซน์หน้าเลยนะครับ คุณจะเห็นว่ากระจังที่ด้านหน้านะครับ รวมทั้งกันชนหน้านะครับ จะถูกปรับปรุงโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยเนียนตาขึ้นนะครับ ดูเหมาะกับความเป็นรถที่เป็น เอช อี วี มากขึ้นนะครับ และแน่นอนที่ตรงมุมตัวกระจังหน้าทั้งสองฝั่งนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ สอง จุดนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือนการกะระยะที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีอยู่ สอง จุดครับ แล้วไล่ขึ้นมาที่ตรงไฟหน้านะครับ ตัวไฟหน้านะครับก็จะถูกปรับปรุงโฉมใหม่ให้เป็นแบบ แอล อี ดี Crystallized Headlamp นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบ Sequential ก็คือไฟจะวิ่งตามทิศทางนะครับ แน่นอนครับการใช้ไฟที่เป็น แอล อี ดี นะครับข้อดีของเขาก็คือว่าเขาจะไม่มีความร้อนนะครับ ความร้อนจะน้อยมาก แล้วก็ความส่องสว่างจะค่อนข้างสูงและชัดเจน เพราะฉะนั้นแล้วอายุการใช้งานของไฟหน้าไฟเลี้ยวก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่าไฟหลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ครับที่ด้านข้างนะครับเราจะเห็นว่าล้ออัลลอยนะครับจะถูกปรับปรุงโฉมมาใหม่นะครับ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นอัลลอยปัดเงานะครับ สวยงามนะครับไล่มาที่ด้านข้างนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นที่ไฟท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ ให้ความส่องสว่างชัดเจนจากด้านท้ายมองเห็นได้ไกลนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับ และที่สำคัญนะครับ ที่กันชนด้านท้ายนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ อยู่ถึง สี่ จุดนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ถูกติดตั้งเพิ่มเติมมาเพื่อความปลอดภัยนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อรอบคันนี้นะครับ ถูกปรับปรุงนะครับ ถ้าคุณมองไปที่ข้างบนด้านบนนะครับ ตรงใต้ หางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องนะครับ ครับ และนั่นก็คือเป็นการปรับปรุงโฉมภายนอกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าภายในนะครับ มีการปรับปรุงรูปโฉมแบบไหนกันบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างแน่นอนครับคันนี้นะครับภายในเนี่ยใหม่แน่นอนเข้าไปดูกันครับ ครับ เปิดเข้ามาดูภายในกันครับ การออกแบบภายในใหม่นะครับ แน่นอนเมื่อคุณเข้ามานั่งนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องสัมผัสได้เลยก็คือเบาะนั่งนะครับ คุณจะเห็นว่าเบาะนั่งสำหรับคันนี้นะครับ ออกแบบใหม่ด้วยสีใหม่นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าสี Dark Rose นะครับ ซึ่งสี Dark Rose เบาะนั่งใหม่ที่เป็นหนังของ Toyota Corolla Cross คันนี้นะครับ คุณจะสำหรับตัว Minor Change ตัวนี้ คุณจะเห็นว่าตะเข็บนะครับ ก็จะเดินด้วยด้ายจริงแล้วนะครับ ไม่ใช่ด้ายปลอมเหมือนตัวก่อนนะครับ และที่สำคัญครับแน่นอนเราเข้ามานั่งข้างในนะครับ เราก็จะได้สัมผัสถึงความทันสมัย ความกว้างขวางและนั่งสบายนะครับ ลองดูนะครับ หน้าจอนะครับ เวลาเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าจอหน้าจอสัมผัสตัวนี้นะครับ มีความกว้างอยู่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แบบ เอช ดี นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android แบบไร้สายนะครับ พอไล่ลงมานะครับ คุณก็จะเห็นว่าเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Auto Hold Brake นะครับ รวมทั้งตัวระบบการปรับโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี วี Mode หรือ Drive Mode นะครับ รวมทั้งการ ปิดระบบควบคุมการเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ที่ด้านหน้าก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านมีมัลติฟังก์ชันเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือภายในของเจ้าตัว เอช อี วี Premium นะครับ ที่เราได้สัมผัสนะครับ เบาะนั่งนุ่มสบายปรับด้วยไฟฟ้าเช่นเดิมครับ ความสะดวกสบายมีอย่างไรก็มีอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงทริมหรือวัสดุภายในใหม่ให้น่านั่งน่าใช้งานมากขึ้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวท็อปครับว่ารุ่นที่พรีเมียมขึ้นไปอีกก็คือรุ่น เอช อี วี Premium Luxury มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็มีหน้าตาที่เป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูเจ้าตัว เอช อี วี Premium Luxury นะครับ เรามาดูกันก่อนว่าภายในนั้นนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร แบบ วี วี ที ไอ กับมอเตอร์แบบซิงโครนัสนั้นหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวสักครู่ครับ ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเอ่อเครื่องยนต์เบนซินนะครับที่รองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร แบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ นะครับเครื่องยนต์เฉพาะลำพังเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดกำลังขับสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์นะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรนะครับรองรับน้ำมันได้ อี ยี่สิบ นะครับและแน่นอนครับเขาจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นมอเตอร์แบบซิงโครนัสนะครับซึ่งจะให้เอ่อเราเรียกว่าให้กำลังแรงแรงกำลังของมอเตอร์นะครับสูงสุดคือ หกสิบสาม กิโลวัตต์แล้วก็ตัวมอเตอร์จะสร้างแรงบิดสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะครับแน่นอนครับเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์เขาจะต้องมีแบตเตอรี่สำหรับเก็บไฟนะครับเจ้าแบตเตอรี่ที่ใช้ในการเก็บกระแสไฟที่ได้จากการขับของเครื่องยนต์นั้นนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบ Nickel Metal Hydride นะครับแบบ ยี่สิบแปด โมดูล หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซลล์นะครับความจุของแบตเตอรี่ หกจุดห้า แอมป์อาวร์นะครับซึ่งแน่นอนครับเพียงพอกับการใช้งานในรถที่เป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับเพราะว่ากระแสการ ประจุและก็การปล่อยกระแสออกมาเพื่อขับเคลื่อนมอเตอร์นั้นก็จะมีการทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการช่วยงานกันทำงานทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เครื่องยนต์ ขนาดไซส์เท่านี้นะครับมอเตอร์กำลังเท่านี้แล้วก็แบตเตอรี่เท่านี้นะครับพอที่จะใช้งานขับเคลื่อนเจ้า Toyota Corolla Cross เอช อี วี คันนี้ให้ไปได้ทุกที่ที่มีทางนะครับแล้วก็ไปถึงกลับได้แน่นอนครับแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องไปเข้าแถวเสียบปลั๊กชาร์จที่ไหนใดๆทั้งสิ้นนะครับและเดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าตัว เอช อี วี Premium Luxury กันกันต่อนะครับว่าหน้าตาเจ้า Toyota Corolla Cross เอช อี วี Premium Luxury นั้นจะมีหน้าตาที่สวยงามและมีอุปกรณ์การใช้งานที่มากกว่าเจ้า Premium คันนี้มากน้อยแค่ไหนตามไปดูครับ ครับและนี่ก็คือเจ้า New Toyota Corolla Cross นะครับ เอช อี วี Premium Luxury ครับ เรามาดูกันว่าเจ้าตัว Premium Luxury นั้นมีอะไรที่มันแตกต่างกับตัว เอช อี วี Premium ธรรมดากันบ้างนะครับ ไล่ไปตั้งแต่กระจังหน้าเลยนะครับ คุณจะเห็นว่าตัวกระจังหน้าแนวกระจังหน้า ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบ Sequential นะครับ ก็ยังคงมีเหมือนกันนะครับ รวมถึงเจ้าเซ็นเซอร์กะระยะที่ด้านหน้านะครับ แต่ความแตกต่างนะครับ ลองไล่ไปครับคุณจะเห็นว่าตรงใต้ emblem ของ Toyota นะครับ จะมีกล้องนะครับ แล้วเมื่อเราไล่ขึ้นไปตามแนวฝากระโปรงนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะมีกล้องบันทึกการขับขี่นะครับ รวมทั้งกล้องของ Toyota Safety Sense นะครับ อยู่ติดตั้งอยู่บนหน้ากระจกนะครับ ซึ่งจะลิงก์กับระบบความปลอดภัยแล้วก็กล้องแบบ Panoramic สามร้อยหกสิบ องศาที่อยู่ใน Toyota Safety Sense นะครับ เดี๋ยวไล่มาดูที่ด้านข้างกันครับ กับเจ้าตัว เอ่อ Toyota New Corolla Cross เอช อี วี Premium Luxury พร้อมชุดแต่งคันนี้กันนะครับ ที่ล้อนะครับก็จะยังเป็น เอ่อ ล้อที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แบบปัดเงานะครับ สี ทูโทนนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ล้อมรัดไว้ด้วยยางมิชลินนะครับ ขนาด สองสองห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ และถ้าเราดูที่กระจกด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่ามีกล้องนะครับที่ด้านข้างอีกตัวหนึ่งนะครับ กระจกกระจกมองหลังนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่เอาไปใช้กับกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่เป็น panoramic นะครับ อ่า ไล่ขึ้นมาที่ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็เช่นเดียวกันครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการปรับแต่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมทั้งมีกล้องบันทึกการขับขี่ที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ พวกนี้นะครับ เรา กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานี้นะครับ จะเป็น Panoramic View Monitor นะครับ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เรามาดูกันภายในกันดีกว่าครับ ว่าเมื่อเข้าไปอยู่ภายในของเจ้า Toyota Corolla เอ่อ Cross คันนี้แล้วนะครับ รุ่นที่เป็นพิเศษนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูข้างในกันครับ ครับ และเมื่อเปิดประตูเข้ามาสู่ห้องโดยสารนะครับ ในตำแหน่งที่จะขึ้นไปนั่งขับนะครับ เราจะเห็นว่าภายในเบาะนะครับ จะเป็นสี Dark Rose นะครับ และแน่นอนครับ เป็นเบาะหนังปรับด้วยไฟฟ้านะครับ เราจะมาดูกันว่า เข้าไปนั่งแล้วสะดวกสบายแค่ไหนครับ เบาะขนาดใหญ่นะครับ นั่งสบายครับ นุ่ม หนึบแน่นนะครับ แน่นครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าเราจะใช้งานภายในนะครับ โดยที่เอ่อเราอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวหน้าจอนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แบบ เอช ดี นะครับ ซึ่ง Toyota ให้ข้อมูลมาว่า เอช ดี ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ หน้าจอจะแสดงผลที่ตัววิทยุให้เราได้เห็นนะครับว่าเอ่อเขาจะเอ่อมีอะไรให้เราได้ศึกษากันบ้างนะครับ ลองดูครับ ตัวหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ เราสามารถที่จะปัดหาดูฟังก์ชันการใช้งานได้ หลากหลายมากมายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ฟังก์ชันนะครับ สัญลักษณ์ของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอแบบ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เอช ดี นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ส่วนหน้าจอด้าน กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอที่เป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วก็จะแสดงโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับว่าในตัวรถเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราจะเห็นว่าแบตเตอรี่นะครับก็จะมีแบตเตอรี่ของไฮบริดนะครับก็จะเหลืออยู่ สาม ขีดนะครับ แล้วก็ประตูเปิดอยู่ทุกอย่างจะถูกโชว์บนหน้าจอนี้นะครับ ไล่ลงมาที่คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ไล่ระดับลงมาจากระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีระบบชาร์จแบบ Wireless Charge นะครับ รวมทั้งระบบควบคุมการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น อี วี Mode หรือ Drive Mode ต่างๆนะครับ รวมถึงคันเกียร์นะครับแบบดึงลงมาตรงๆเลยนะครับ ปุ่ม Auto Hold Brake แล้วก็ Parking Brake นะครับ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำนะครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากให้เห็นเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับซึ่งจะเป็นรุ่น เอช อี วี Premium Luxury นะครับ จะมีหลังคาที่เป็นเราเรียกว่าหลังคาแบบ Panoramic Roof แบบ Frameless นะครับ พร้อมกับม่านปรับแบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มควบคุมอยู่ตรงนี้ครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ม่านไฟฟ้าจะเปิดออก จนสุดเลยนะครับ เป็นการรับแสงธรรมชาตินะครับ แน่นอนครับกระจกนี้เป็นแบบ frameless นะครับ เป็นหลังคากระจก ซึ่งตัวกระจกจะกันแสงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความพรีเมียม luxury อีกรูปแบบหนึ่งที่ Toyota จัดเข้ามาไว้ใน Toyota New Corolla Cross เอช อี วี รุ่น Premium Luxury ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ด้านหลังนะครับ ที่นั่งตอนหลังนั้นจะมีความกว้างมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย มีมากเพียงพอที่จะให้เราเก็บของได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ลองเข้ามานั่งดูที่นั่งตอนหลังกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนครับ ตามสไตล์ Toyota ที่จะต้องนั่งสบายกว้างขวางนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเราจะดูกันดีๆนะครับ ที่เท้าแขนกลางนะครับ สามารถดึงออกมาได้ มีที่วางแก้วน้ำ มีระบบปรับอากาศที่ด้านหลังนะครับ ปรับได้ทั้งทิศทางนะครับ ปิดนะครับ และที่ด้านล่างนะครับสำหรับ ชาร์จโทรศัพท์มีช่องชาร์จแบบ Type C อยู่ สอง ช่องนะครับ และนี่ก็คือความกว้างขวางนะที่เท้าแขนด้านข้างนะครับ ขอบประตูก็ยังจะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ แน่นอนครับที่วางแก้วน้ำมี หนึ่ง สอง สาม สี่ คนละสอง สองแก้ววางได้สบายมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนั้น ยังมีเนื้อที่ให้เราสามารถเก็บของได้อีกมากน้อยแค่ไหนครับ มาดูกันที่ด้านท้ายนะครับ การเปิดก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เปิดง่ายเปิดสะดวกนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางครับ อีกทั้งยังมีแผ่นปิดสัมภาระท้ายที่สำคัญนะครับ ถ้าห้องเก็บสัมภาระแค่นี้ยังไม่พอนะครับ เบาะนั่งแถวสอง ยังสามารถปรับพับได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ปรับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับ ถ้าจะเพิ่มพื้นที่เกะกะก็สามารถถอดตัวแผ่นบังสิ่งของนี้ออกได้ครับ เดี๋ยวดูครับครับ และนี่ก็คือห้องเก็บสัมภาระที่กว้างนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่าง ทั้งหมดนี้นะครับ คุณจะมีใน Toyota Corolla Cross ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรถแบบ เอช อี วี แน่นอนครับ รถ Toyota Corolla Cross ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Minor Change ครั้งนี้นะครับ จะถูกปรับนะครับ รุ่นย่อยจาก ห้า รุ่นเหลือ สี่ รุ่นนะครับ มีสีให้เลือก ห้า สี แล้วก็สีภายใน สอง สีนะครับ ตามรุ่นนะครับ แน่นอนครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ Toyota สร้างสรรค์ขึ้นมา ปรับแต่งขึ้นมา เพื่อให้การใช้งานในชีวิตประจำวัน เต็มไปด้วยความสะดวกสบายและสนุกสนานมากขึ้นครับ ถ้าสนใจเจ้า Toyota Corolla Cross ใหม่แบบไฮบริดทั้งหมดที่เราว่ามานี้นะครับ ขึ้นไปที่โชว์รูมครับ ไปขอทดลองขับกับน้องๆที่ปรึกษาการขายได้ครับ แต่สำหรับเทปนี้นะครับ Dcar Magazine และก็ Dcar on YouTube ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ หรือรถรุ่นใหม่ๆที่เรารีวิวให้ดูกันนะครับ รวมทั้ง YouTube อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบรถหรือการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งต่อไปเราจะสรรหาคอนเทนต์เหล่านี้มาใส่ใน Dcar on YouTube เพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าลืมติดตามกันครับ สำหรับเทปนี้ทีมงานของเราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com.